ค่ะเมื่อกี้ มีคนเล่น VR คือเด็กชาย เด็กชายเดลิวนะฮะ ดูเด็กชายเดลิวฮะมันเล่นเหมือนเอาจริงเอาจังฮะ ดู VR นะ VR เอาจริงเอาจัง VR จริงๆด้วย VR VR ของจริง แต่เลียวทำไร นี่ VR นะครับผม VR เอ๊ะ VR ปุ๊บ น้องยิ้ม VR อยากได้แม่ถ่ายกล้องหนึ่งถ่ายกล้อง
พอแล้วพอแล้วน้องไม่มีแล้ว
ถ่ายกล้องหนึ่งถ่ายกล้อง อยากเอาสองกล้องเลย สองนาทีนะ ดู VR มันเห็น ถ่ายยัง วิดีโอ ไหนดูดิ
ยังไม่ได้ตัด
ไม่ได้ถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโออยู่สต็อปไว้อยู่ พอแล้วพอเปลืองแล้วลูก
VR เอาออกมา แบน แบนนะทีขอสองทีห้าสิบ น่าจะปิดคลิปแล้วนะ ก่อนปิดคลิปจะมากินขนม หนูมองเห็นไหม หนูติด บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย